สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างาน คลองสามวาเหมือนเช่นเคยนะครับ เช้านี้ก็อัปเดตหน้างานนะครับผม ครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ ตากแดดจริงนะครับ ร้อนจริงๆนะครับผม ไม่ได้ตัดต่อนะครับคลิปถ่ายกันแบบ สดไม่มีตัดต่อนะครับผม ตากแดดจริงๆนะครับ นี่ก็ เนี่ยครับผม ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ก็ดินก็ยังจมอยู่นะ แต่ก็ดีขึ้นเยอะนะครับผม ขนาดปูแผ่นทีๆนะครับเนี่ย จมทั้งแผ่นนะครับ เครื่องตอกก็ลาก ยกเสาเข็มขึ้นแล้วนะครับ มันก็ปูแผ่นอยู่นะครับ ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ความคืบหน้าก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ ทั้งกดทั้งตอก ผมก็ รับผิดชอบโซนนี้แล้วครับผมตรงไป เดี๋ยวยังไงต้องขยับเครื่องเล็กนั่นหนีก่อนนะครับ ขยับไปข้างๆกองเสาเข็มตรงที่ปูแผ่นนะ ครับผม นี่ก็ ตัดเสาเข็มออกนะครับ ตัดให้แมคโครขุดดินแล้วก็ตัดให้มันจม ให้มันลึกกว่าหน้าดินไปหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะปูแผ่นแล้วผมก็จะเดินตรงไปนี่ครับ เดินลายนี่แหละ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ มีครบจบที่เดียวนะครับผม รถมาส่งเสาเข็มนะครับ ออเดอร์ไปก็ ส่งถึงที่นะครับผม มีครบจบที่เดียว มีทั้งเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือน เครื่องตอกตัวนี้3เครื่อง เครื่องกดนี่ก็บริษัทเดียวกันหมดนะครับผม อย่างที่บอกสโลแกนมีครบจบที่เดียวนะครับ พร้อมหมดนะครับผม โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวเตรียมตัวทำงานกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม การทำงานสายอาชีพนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ขอสังเกตเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ นี่คืองานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม